พวกเจ้าหลอกข้า
เทพธิดา ทีนี้ใครกันที่เป็นคนโง่เง่าตัวจริง
เออ
พวกเจ้าเอายาอมฤตปลอมให้ข้า
ไม่เอาหน้าเทพจือยาน เฉิงมั่นซุยเอาแต่เรียกเจ้าว่าคนไม่สมหญิง แต่ข้าว่าไม่ถูกต้อง ในเมื่อเจ้ากล้าถามคำถามโง่เง่าเช่นนี้ เฮ้ย
เช่นนั้นพวกท่านเอาอะไรให้ข้ากิน
เออเยี่ยมเลย
เรื่องของที่เจ้ากินเข้าไป เพราะข้าเป็นคนใจดี จึงไม่อาจบอกกับเจ้าได้ แต่ว่าคนแถวนี้มีคนใจร้ายอยู่บ้าง ทำไมไม่ลองถามเขาดูล่ะ ว่าเจ้ากินอะไรเข้าไป น้องเล็ก
ครับ
บอกให้นางรู้หน่อยสิ
เออได้เลย
<laughs>
<laughs> เทพธิดา เนี่ยตอนที่เจ้ากินยาอมฤตมันมีรสหวานติดลิ้นตอนแรกใช่ไหมะ แต่พอเจ้าพยายามกลืนยาอมฤตกลับมีชีวิตขึ้นมา มันดูดติดอยู่ที่คอเจ้าไม่ยอมลงคอไปอ่ะ แล้วพอเจ้ากลืนมันลงไปได้แล้วรสเปรี้ยวก็ตีขึ้นมาจากช่องท้องเลยใช่ไหมะจนเจ้าสะอึกไม่หยุดเลยหืมจริงมะ
อืมเนอะ
อืมใช่แน่ๆแล้ว
มันคือสิ่งใดกันแน่
เออเนี่ยข้าจะบอกให้เจ้าฟังนะยาอมฤตนั่นน่ะเป็นยาสูตรตำรับอาจารย์หวังซึ่งก็คือข้านั่นเอง <laughs> ส่วนผสมหนึ่งในสามของยาก็คือแป้งสองคือกระเทียมและส่วนผสมสุดท้ายเอ่อส่วนผสมสุดท้ายนี้ข้าหาวัตถุดิบอื่นไม่ได้ข้าก็เลยใช้ขี้ไคลจากร่างกายข้าผสมลงไปนิดหน่อยขอโทษด้วยนะข้าต้องขอโทษเจ้าจริงๆอ่ะ
เออเออ เออ ขี้ใครเหรอข้าอยากตายเว้ย
<laughs>
โอ้โอ้
เออ
เจ้ารังแกข้า
หวังฟูฉี เจ้าบ้าไปแล้วทำไมไม่บอกข้า
เจ้า
เออ
ก่อน
นี่
สะใจอ่ะ
ว่าสูตรยาเป็นยังไง
โดนเต็มเต็มอ่ะ
เจ้าคนข้ามเพศชั้นต่ำเอ้ยหลักฐานชัดเจนว่าเจ้าเป็นคนฆ่าสามคนนั้นน่ะเจ้าจะไม่ยอมรับสารภาพใช่ไหม เฮ้ย บางเนียง
เออตามไหมพี่ใหญ่